รอบเนี้ย คุณเจ็บแน่ เพราะคุณจะต้องเจอของจริง
ไอ้สัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนปาทูน่าไอ้ควาย เสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้าหีดูเกมมากไปไอ้สัตว์เกมโยกังไอ้ควายจะท้าตรงท้าตีท้าต่อยไอ้สัตว์ดาบมึงยังกากอยู่เลยก่อนมึงไปท้าฟันใครก็ได้ไอ้เหี้ยมึงเอาดาบมึงเนี่ยไปตีบวกให้ได้เรื่องสิบสองให้มันมีแสงก่อนเถอะไอ้สัตว์อัพก่อนเลยไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยอยู่ในคนบ้าไอ้ควายมึงอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์นะไอ้หน้าหีมานี่มาท้าตีนี่ไอ้สัตว์กูจะเอาขี้เปียกติดหีหมาไอ้ควายเอามือจกขี้เปียกติดหีหมาไอ้เหี้ยเพิ่ม damage ไอ้สัตว์แล้วก็ตบอัดหน้ามึงไอ้สัตว์เอาให้หน้าแหกเลยไอ้ควาย เสียเส้นไอ้ควายเพ้อเจ้อไอ้เหี้ยโกรธเลยสิแล้วไม่ต้องทำคลิปมาด่าต่อต่อยท้าตีกูต่อไอ้สัตว์ไม่ต้องมาท้าไฟกูต่อไอ้เหี้ยมึงไม่ไปไฟกูเลยไอ้ควายมึงไปไฟมึงหัวส้วมไอ้หน้าหีไฟเสร็จไอ้สัตว์เอาดาบมึงเนี่ยแง่โถส้วมไอ้ควายมันแดกขี้เลยไอ้เหี้ยเสียสติไอ้สัตว์มึงคนบ้าไอ้ควายเพ้อเจ้อมึงเพ้อเจ้อมากเกินไปแล้วจริงๆไอ้เหี้ยมึงดูการ์ตูนเยอะเลยสัตว์ไปนู่นเลยสัตว์ตามหาลูกบอลจุนจีมึงหน้าหีไม่ใช่ไอ้ชิบหายไอ้ควายไม่ต้องใช้ดาบใช้มวยใช้ควยเหี้ยอะไรหรอกของมึงไหนสัตว์ถอดกระดองออกมาเนี่ยขี้เปียกป้ายปากมึงไอ้ควายเมื่อตายแล้วไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกแล้วเข้าใจไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจอมาดาบมึงมาเจอนี่กูไอ้เหี้ยหม้อกูเลยไอ้สัตว์นี่หม้อกูเลยไอ้เหี้ยเอาไปเลยควายเอาไปคั่วลาบไอ้เหี้ยเอาลาบเอาพริกเอาเกลือเนี่ยเอาไปใส่หม้อเนี่ยแล้วคั่วแดกนะเข้าใจไหมไอ้เหี้ยจะได้มีสติพอมึงอิ่มแล้วจะได้มีสติได้ไหมไอ้ชิบหายไอ้สัตว์เพ้อเจ้อเข้าใจป่ะโกรธเลยดิโมโหเลยดิไอ้เหี้ยไม่ต้องมาทำคลิปท้าไฟกูต่อได้ไอ้เหี้ยว่ากูด่าใครกูด่าคลิปเดียวไอ้ควายสิ่งที่มึงทำได้ตอนนี้ก็คือมึงโกรธมึงโมโหไอ้สัตว์มึงก็เอามือมึงเนี่ยไปจกข้าวเหนียวเข้าใจป่ะเอามือจกข้าวเหนียวเนี่ยแล้วปั้นให้กลมๆกลมๆกลมๆเนี่ยไอ้สัตว์แล้วก็บีบจ้าแล้วมึงทำอะไรกูไม่ได้เข้าใจป่ะไอ้เหี้ย